ดากไงก็ไม่แป้งอีกว่าเสื้อเอาเทียบครับเทียบ ว่ามันอาจจะยืนเสมอกันได้เนาะ จังสิหูเพียมองอย่างนี้ใหญ่กว่านะน่าจะสูสีกันอยู่นะครับถ้าเห็นพี่ช้างเหรอดูดูดูมองพี่ช้าง <laughs> พี่ช้างทำไมอยู่ข้างบนอ่ะ เออเออหักซะเนาะหักซะเนาะบอน้ำพุสวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศ น้องดาวจันเจ้าแม่แป้งเดินอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็เรียกอะไร ตอนนี้ก็จะมาเดินด้วยกันบ่อยๆนะครับเพราะว่าจะพาน้องจันเจ้าเริ่มเดินทางใหม่ๆมากขึ้นนะครับเริ่มเขาเรียกอะไร เดินเส้นทางใหม่ๆนะครับก็จะเอาพี่ดาวมาเดินเป็นเพื่อนด้วยโอ้ยถึงหมากัดนี่นะครับโอ้พี่ดาวเท่าแม่แป้งแล้วนะครับ <laughs> โอ้ผมมาน้ำหนักน่าจะเยอะกว่าแม่แป้งอีกนะเนี่ยไปครับไปครับ เดินทางแบบใหม่ๆนะครับแม่แม่ก็จะตื่นตื่นหน่อยนะครับไม่คุ้นไม่ชินก็จะเอาพี่ดาวมาประกบไว้นะครับ <laughs> รู้ว่ามากับพี่เนี่ยนิ่งเลยโอ้ยแม่สาวแก้มแดงครับวันนี้จันเจ้าทาแป้งตรงแก้มด้วย <laughs> ดูครับโอ้ยโอ้ยมุดแล้วมุดแล้วได้วิชามุดแล้ววันนี้เราจะเดินไปทางฝั่งไปข้างบนนะครับนี่ฝั่งรีสอร์ทโอ้โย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  <laughs> วันนี้ไม่ค่อยนิ่งครับวันนี้โอ้โหทางใหม่ๆน้องก็จะยังไม่คุ้นชินนะครับโอ้ลุงเกาะเขาไม่รู้อืมนะเวลารถมาก็หลบรถครับหลบรถครับหลบรถครับไปไปกันต่อครับแม่แม่ <laughs> โอ้โหรถเยอะมากวันนี้ก็ได้ทดสอบ เป็นบททดสอบทั้งจันเจ้าแล้วก็ลุงดำด้วย <laughs> รถหลังมาอีกนะครับเกาะเข้าหน่อยครับโอ้โอ้เบรกนี่นะครับเอาเอา โอ้โหสบายมากครับ ก็วุ่นวายนิดนึงนะครับวันนี้ยัง ถือว่าไม่นิ่งเท่าทุกๆวันนะครับเพราะว่าเป็นทางใหม่เดินครั้งแรกเลยนะครับฝั่งนี้ ส่วนผมก็มากับคู่ใจครับผม นี่อันนี้ สีดอไฟฟ้า <laughs> มากับจักรยานไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ เน้นขี่จักรยานครับไม่ต้องบังคับยาก <laughs> หมุนหมุนหมุนโอ้โห <laughs> อันนี้เป็นทางทางที่รถเขาเรียก ก็เป็นทางดำที่รถเที่ยวตลอดนะครับเขาเอิ้นได้รถเที่ยวนะ ทางรถ ทางรถสัญจรตลอดก็น้องก็จะตื่นตื่นหน่อยนะครับ ทางรถเที่ยวอ่ะ <laughs> เฮ้ยไฟตดล่ะ ไฟตดไฟตด วันนี้นางสาวแก้มแดงนะครับจันเจ้า พี่ดาวเนี่ยตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวโกรธอีก ดาวตัวแน่นตับเลยดู เทียบกับแม่แป้งนะครับ ก็ เป็นการเติบโต อ่าอ่าเขาเรียกอะไรสุข Happy Birthday to จันเจ้านะครับหนึ่งปีสี่เดือนนะครับหนึ่งขวบสี่เดือน การเติบโตนะครับน้องจันเจ้าก็เติบโตมาอีกหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ เป็นหนึ่งปีสี่เดือนวันแรกที่ได้เรียนรู้เส้นทางใหม่ๆนะครับที่ไม่เคยมานะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจันเจ้าด้วยนะครับในการฝึกต่างๆนะครับใน หนึ่งปีสี่เดือนแล้วเก่งมาก โอ้พี่หมาโบกพี่หมาอย่าลึ่งนะพี่หมา ไหนเจอจันเจ้านะ <laughs> ไปครับไปค่ะ ออกกำลังกายชิวๆนะฮะ เราต้องชะแวบชะแวบ ต้องมาโอ้มันไทยดูดูดู ดูพี่ดาวโอ้โห ดากไงก็ไม่แปลงอีกว่าเสื้อเอาเทียบครับเทียบ ว่ามันอาจจะยืนเสมอกันได้เนาะ แจ้งสีหูเพียมองอย่างนี้ใหญ่กว่านะน่าจะสูสีกันอยู่นะครับดูครับโอ้ แบบว่าบลักกักหลังกับยังไง แผ่นหลังก็ใหญ่ตูดก็ใหญ่ขาก็ใหญ่ หน้าก็ใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า งูเขียวน้อย <laughs> มีงูเขียวน้อยอยู่อย่างเดียวครับ งูเขียวตามวัยนะครับงูเขียวแต่ว่าหุ่นอาจจะเกินวัยไปหน่อยนะครับ โอ้โหเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับของน้องเจ้าที่ได้มาเจอตรงนี้เดี๋ยวพ่อเลินจะพาเดินพรมแดงพ่อเลินจะฝึกเดินพรมแดง <laughs> นี่ก็เป็นสถานที่ที่เราเดินพรมแดงกันนะครับ วันนี้กล้องน่าจะเอียงๆหน่อยต้องขออภัยนิดนึงค่อยไปปรับเอา ตั้งกล้องไม่ <coughs> สมดุลเท่าไหร่นะครับขออภัยแม่ๆนะครับ อืม ก็เป็นสถานที่ที่เรามาเดินพรมแดงกันวันนั้นนะครับ โอ้โห ดูโอ้โหเนี่ยเห็นไหม อู้จริงๆครับน้องดาวบ้านท้ายใหญ่กว่าแม่แป้งอีก เราต้องให้ป้าเลินเดินเทียบไปอีกนิดนึง ตอนนี้มันจะหลอกตาหน่อยเพราะว่าน้องดาวอยู่หลังกว่านะครับ ต้องให้เสมอกันหน่อยเออเนี่ยจะเสมอกันแล้วนี่ประมาณนี้ สูสีครับสูสี โอ้โห เจ้าตื่นตื่นพี่ช้างไหมไหนเจ้าเห็นพี่ช้างไหมเอา <laughs> เจ้าเห็นพี่ช้างเหรอดูดูดูมองพี่ช้าง <laughs> พี่ช้างทำไมอยู่ข้างบนอ่ะ เออเออหักซะเนาะหักซะเนาะบอน้ำพุเพิ่น โอ้ยโอ้ยหักซะเนาะหักซะเนาะ ดึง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 นี่นะครับบรรยากาศ เดินเล่นนะครับโอ้โห ชุบ ไปครับไปอันนี้ก็จะเป็นห้องพัก อันนี้เป็นห้องรวมนะครับแม่แม่ เป็นห้องรวมแบบท่านละร้อยห้าสิบหรือเปล่าเนาะห้องรวม รีวิวห้องพักให้ด้วย นี่อันนี้เป็นห้องแยกนะครับ แต่เป็นห้องแยกติดกันนะครับ แบบเป็นห้องส่วนตัวแต่ติดกัน แล้วก็อันนั้นเป็นหลังนู่นนะครับ มีหลากหลายราคา มีหลากหลายไซส์เลย งานวันเกิดน้องดาวไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังเนาะที่ตรงนี้นะครับ ต้องรีบจองกันเข้ามาได้นะครับแม่แม่ห้าสิงหามาเจอน้องดาวได้นะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม